พงษ์และกัลยาณมิตรนิสากรพัวพงศ์สาธุพร้อมด้วยกัลยาณมิตรนิพนธ์กัลยาณมิตรเตือนใจอุเทนและกัลยาณมิตร ตั้งจิตอนุโมทนากับคณะครูไทยคณะแรกนะคะ สาธุ สาธุ สา ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นปัตตานุโมทนามัยหนึ่งในบุญญกิริยาวัตถุ10ประการนะคะจะได้ส่วนในบุญสา ธุประธานกฐินของเรานะคะดุจเลื่อนลอยมานะคะเทพบุตรเทพธิดาลอยมาจาก มีช่างภาพขอบันทึกภาพนะคะคู่บุญคู่บารมีนะคะกัลยาณมิตรนิพนธ์กัลยาณมิตรเตือนใจอุเทน สาธุ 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 ใจค้ำจุนพระพุทธศาสนารักษาโรคทางใจนะคะจากกิเลสให้โอกาสในพิเศษนะคะค้ำจุนพระพุทธศาสนาฉันใดที่เมืองจันทบุรีของเรานะคะก็มีครอบครัวของแม่เองแซ่อึงและก็กัลยาณมิตรนภาพรเฉลิมพรพงศ์ดุจเดียวกับหมอชีวกะโกมารภัจผู้สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาหรือสาธุ สาธุมีลูกมีหลานส่งเข้าเรียนที่นี่รับรองนะคะได้ในสิ่งที่ได้ชุ่มกายภูมิใจนะคะ มาช่วยกันปักกลดและเผยแผ่พระพุทธศาสนา สาธุ และในโอกาสนี้นะคะ คิดถึงคาเฟ่ที่ดีที่สุดในเมืองจันทร์คิดถึงเทวิกาคาเฟ่ เปิดทุกวันเดียวนะคะ ตอนนี้ช่างภาพบอกว่าโอ้สวยงามปลาบปลื้มทุกคณะเลยนะคะ สาธุ และในการนี้นะคะขอเสียงปรบมือนะคะคณะของพระอาจารย์พิเชษฐ์ภูริกรมาเป็นบุรพาธิกาผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาดุจเดียวกับ อุบาสิกาที่สาธุ
ขอหน้ามาครับตรงโอเคขยับเข้าอีกนิดนึงอาจารย์ขยับเข้ามาโอเคสวยครับขอกล้องนะครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามสวยมากครับ
สาธุ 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 ถวายทุเรียนมาแล้วนะคะสาธุ สาธุ สาธุ คู่บุญคู่บารมีที่น่าชื่นชมยกย่องอีกครั้ง
พนมมือครับหนึ่งครับขออนุญาตครับ สวยครับ
ศาสนาโดยไม่มีข้อแม้และเงื่อนไข สาธุบอกว่าได้ยินเสียงสาธุแล้วแทบจะลอยมาสู่ศูนย์กลางพิธีกันเลยนะคะเดินแล้วไม่เหน็ดไม่เหนื่อยมีแต่ความปลื้มใจดีใจนะคะ สาธุ และในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับกัลยาณมิตรกวินกัลยาณมิตรไฮเวชกรรมผู้แทนกัลยาณมิตรชนาภาฮาร์ค่ะ สาธุผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาที่วันนี้ทั้ง 9 คณะนะคะตลอดจน
คณะประธานของเราทั้ง 9 คณะนะคะ
เอาพี่พนมมือก่อนพี่พนมมือก่อนพนมมือครับ